สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เวลา เจ็ดนาฬิกาครับ วันนี้เจ็ดธันวาคมหกสี่พี่น้องอสมทุกคนทุกท่านทั่วประเทศลุ้น ครับ ลุ้นน่ะลุ้นอะไรครับ คือลุ้นว่าจะมีเรื่อง เสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวกับอสม หรือไม่ครับ เรื่องที่เกี่ยวกับอสม ที่อสมกำลังรออยู่ตอนนี้ก็คือเรื่อง เสนอเรื่องให้อสมได้รับค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า หก เดือนครับเดือนละห้าร้อยตั้งแต่ตุลาหกสี่เป็นต้นไปจนถึงมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หก เดือนครับ เรื่องนี้สภาพัฒน์ได้ส่ง ไม่ใช่สภาพัฒน์ครับสบส ได้ส่งเรื่องขอไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับ ล่าสุดนี่ทราบว่าเรื่องอยู่ที่สภาพัฒน์ และ คณะกรรมการคณะกรรมการการกองโครงการการใช้เงินกู้นะครับ ซึ่ง ถ้าคณะกรรมการการกองโครงการการใช้เงินกู้พิจารณาโครงการแล้วเสร็จไปแล้ว และเสนอเข้าที่ประชุมครม.ทัน ทันในการประชุมวันนี้ก็คือเจ็ดธันวาคมหกสี่ นะครับ วันนี้เก้านาฬิกา ที่ทำเนียบรัฐบาลจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ เรื่องอสมนี่ ถ้าเข้าที่ประชุมครม.ได้วันนี้ พี่น้องอสมจะได้ลุ้นรับฟังข่าวดีอย่างแน่นอนก็คือช่วงบ่ายจะมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวก็จะมีผลการประชุมครม.ที่เกี่ยวกับอสมด้วยอสมก็จะได้ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิดหกเดือนนะครับ แต่ถ้าเรื่องยังไม่เข้า วันนี้ก็แสดงว่าสภาพัฒน์และคณะกรรมการการกองโครงการยังพิจารณาไม่เสร็จ ก็จะไปเข้าสัปดาห์หน้าโน้นครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จึงเป็นวันที่ลุ้นอีกวันสาเหตุที่ลุ้นเพราะเราไม่ทราบข่าวล่วงหน้าว่า สภาพัฒน์ได้ พิจารณาเสร็จหรือยัง และเสนอ เข้าที่ประชุมครม.ไว้ตั้งแต่สัปดาห์ก่อนหรือยังครับเพราะว่าในการเสนอเข้าที่ประชุมครม.เนี่ยต้องเสนอไว้แต่ตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนะครับ ต้องเสนอไว้ตั้งแต่วันที่ประมาณวันที่สองหรือวันที่สามเพราะสี่ ห้า หกหยุด วันที่เจ็ดเป็นวันประชุมเนี่ยจะเสนอวันนี้ไม่ทันนะต้องเสนอไว้ตั้งแต่สัปดาห์ก่อน ถ้าเขาเสนอไว้ตั้งแต่สัปดาห์ก่อนวันนี้เข้าครม.แน่นอนครับแล้วก็ครม.อนุมัติแน่นอน แต่ถ้าเขายังไม่ได้เสนอไว้ ก็แสดงว่ายังยังพิจารณาไม่เสร็จคณะกรรมการการกองโครงการยังพิจารณาไม่เสร็จ ก็คิดว่าน่าจะเสร็จภายในสัปดาห์นี้และสัปดาห์หน้าเข้าที่ประชุมครม.แน่นอนเอาอย่างไรก็แล้วแต่วันนี้เป็นวันประชุมครม.ก็ลุ้นไว้ก่อนขอพี่น้องอสม.โชคดีและได้ยินข่าวดีในช่วงบ่ายวันที่เจ็ด ที่ โฆษกรัฐบาลจะแถลงข่าวผลการประชุมคอรอมอครับขอให้โชคดีนะครับเราก็จะติดตามข่าวมาเล่าให้กับอสมฟังอีกครั้งหนึ่งช่วงบ่ายสามบ่ายสี่มารอฟังข่าวครับว่า เข้าหรือไม่เข้าที่ประชุมคอรอมอ ห้าร้อยหกเดือนครับ สวัสดีครับ